ฮัลโหลจ้าฮัลโหลสิงสาสิทธิ์ใช่ไหมคะจ้าจะเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรฮัลโหลค่ะจ้าต้นปีอ่ะยังไม่ได้เลยนะจ้าสิ่งที่ขอไปอ่ะยังไม่ได้เลยนะสิงสาสิทธิ์อ๋อที่ขอไปต้นปีอะเหรออือฮะ แค้นเซิ้นยังพันไหมอะแค้นเซิ้นอะไรอะแค้านเซิ้นทำไมฮะมันมายจลจีไงเอ้าหัวหมูก็ให้ไปเละทำไมไม่ได้อกองเหรอกองเหรอจ <c oughs> <c oughs> ะเล่นกันใช่ไหมเ <c oughs> จอแน่ฮัลโหลกาทำไมตัดสายคะเอ,อ่อ,อยุงย่งอยู่ยุ่งอะไรคุณขอเยอะเอ้ ท,ที่แล้วไม่เป็นไรเอาปีหน้าเป็นไงบ้างจะว้าวไหมจะมีเรื่องแบบว้าวๆ้าวไหมคะแบบถึงแบบยังไงอะแบบสัมผัสได้รู้สึกอะรู้สึกถึงอะอ๋อแต่เบาวบาวอะหรอใช่ใช่เอาไปเลยปวดหลังจ้าปวดหลังปวดหลังปวดหลังค่ะ มาติดต่อเลขหมายปลาทางได้ในขณะนี้